สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะมาชวนเพื่อนๆพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตช่วงปีใหม่กันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด ธันวาแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกๆคนก็คงจะ วางแผนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ สิ่งเก่าๆก็ ทิ้งๆไปนะคะ สิ่งที่แบบไม่เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะทบทวนเป็นการทบทวนว่าอะไรดีอะไรไม่ดีที่เราจะเลือกเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถือโอกาสวางแผนชีวิตใหม่ในช่วงปีใหม่นะคะ เราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ สำหรับพี่อ้อนนะก็จะมาแชร์กันนะเนาะว่า เออเราจะทำยังไงบ้าง ให้มันประสบผลความสำเร็จในระหว่างปีของเรานะ ที่ผ่านๆมานี่ก็มีการวางแผนแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เอามาปรับปรุงใช้ในปีถัดๆไปนะคะ ก็คือการที่เราจะทำอะไรนะ ในการใช้ชีวิตเนี่ย เราก็ควรจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะว่า เราอยากจะเห็นชีวิตเราเนี่ยไปในทิศทางใดนะคะ เราก็อาจจะมีแผนระยะยาวระยะสั้นนะที่จะซอยๆออกมานะคะ ให้เป็น ราย ความฝันที่เห็น สูงสุดของชีวิตหรือก็เป็นระหว่างรายปีรายเดือน ให้ซอยๆออกมาที่จะ สามารถทำได้ ให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะ เพราะถ้าเกิดเราเอาแต่ฝันระยะไกลเนี่ยมันอาจจะเห็นผลได้ยากนะคะ ถ้าเกิดเราพยายามซอยให้มันเล็กๆลงเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะเห็นผลนะคะ แล้วก็มีกำลังใจในการก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็เราก็ จะมาทบทวนอีกอันก็คือสิ่งไหนเนี่ยที่เราอะคิดว่า ในปีผ่านๆมานะใน อะไรที่เราคิดว่าทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะจะทำให้ชีวิตเรา เขาเรียกว่าอะไรการหนักหน่วงเป็นอะไรอย่างนี้นะคะทำทำให้มีความรู้สึกไม่สบายใจหรือ ทำให้ล่าช้าหรืออะไรถ้าสิ่งที่ทิ้งได้ก็ควรจะทิ้งทิ้งออกไปนะคะให้เหมือนเป็นการปัดกวาดชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด ทิ้งขยะอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ เราก็ดูตัวเองด้วยนะคะว่าตัวเราเนี่ยอยากพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม ความหาความรู้นะคะเพิ่มเติม เราอยากให้เราเนี่ยเก่งขึ้นในด้านไหนบ้างนะคะในในปีหน้าเนาะ สำหรับพี่อ้อเองนะก็คงอยากจะหัดพูดให้เป็นธรรมชาตินะคะ อยากจะสามารถ พูดสื่อสารอะไรออกมาที่สามารถ ให้ประโยชน์กับผู้คนได้ง่ายนะคะ ให้คนเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ตัวเองก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา แล้วเราอะได้สามารถพูดออกมาได้ให้คนอื่นๆได้มีประโยชน์นะคะ เราก็ถือว่าทำได้สำเร็จนะคะใน ปีที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะเป็น เป้าหมายใหญ่เลยคือการสามารถพูดให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ สามารถสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะที่จะพัฒนาตัวเอง แต่เอาเป้าหมายเดียวให้ผ่านก่อนนะคะ แล้วค่อยทำอย่างอื่นๆต่อไปนะคะ ก็คนเราก็ต้องมีก้าวแรกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ